เริ่มเลยแล้วกันนะอ๋อสวัสดีครับพี่โก
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เจอพี่นานนะ
ครับ
ไม่รู้พี่จะคงจำผมไม่ได้อ่ะเคยไปขอสปอนเซอร์ตอนเด็กๆทีซีดเลย
ไม่แน่ใจ ที่ปตท
อ่าใช่ใช่ครับ
อันนี้อันนี้จบจิตรกรรมป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
รุ่นเท่าไหร่
โอ้ยรุ่นห้าสิบแหละพี่เออห่างกับพี่เยอะ
โอ้ยโอเคโอเคครับครับ
วันนี้ดีใจบอกว่ามีมาเปิดอ่างานอันนี้พี่เป็น
ครับ เอ่อสมาคมสมาคมนักศึกษาเก่าเป็นคนจัดงานขึ้นโอเค
สมาคม อ่าอ๋อพี่เป็นนายกสมาคมใช่ไหมตอน
พี่เป็นนายกสมาคมฮะ
อ๋อฮะฮะดีใจว่าพี่
อ่าอ่า
พี่เกษียณแล้วมาเป็นนายกสมาคมนะอ๋อ
ใช่ใช่พี่พี่เกษียณจากปตท พี่ไปทำงานที่ปตทบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะ
อ๋อ ครับครับอ่า
ทำมาสามสิบสามปีแล้วก็ early retire ไป
อ๋อ อ๋อดีนะยังมาแบบรักบ้านเก่าเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่ สมัยเรียนเป็นหัวหน้านักศึกษาอยู่
อ๋อครับ
เป็นแล้วปีห้าเป็นเป็นหัวหน้าหัวหน้า staff ซ่อม
อ๋อครับดีนะมันมีแบบว่ากิจกรรมแบบว่าเอ่อรวบรวมศิลปินซึ่งแบบว่าหลายคนก็มีความประสบความสำเร็จต่างๆอะไรเงี้ยมามาร่วมแสดงงานกัน
ใช่ใช่ใช่ คราวนี้ เรารวบรวมศิลปินรุ่นพี่
อ่า
ตั้งแต่อายุแปดสิบลงมาอย่างอย่างอาจารย์ทวีรัชนีกร
ครับ อืม
พี่อินสนวงสาม
อืม
พวกนี้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ใช่ใช่
มีอาจารย์ถาวรโกดมวิทย์มี อาจารย์พิชาถาวทองมีอาจารย์อมฤตชูสุวรรณ
อืม
มี พี่เหมียวธราวุฒิดวงจำปามีอาจารย์ปริญญาตันติสุข
ครับ อ่า
ซึ่งทุกคนเป็นศิลปินแห่งชาติซึ่งมาให้เกียรติมาร่วมจัดส่งผลงานมา
อืม อืม
หรือว่ารุ่นกลางอันนั้นเป็นรุ่นบรมครูรุ่นกลางอย่างพี่ไทยวิจิตรพึ่งเกษมสมบูรณ์
อ่า อ่า ครับ
ประทีปพจบัว
อ่า
ชาติใจปุยเปีย พี่ศักดิ์วุฒิพิเศษวณี
อ่า
พี่จิตรสิงห์สมบูรณ์
ครับ
โลเล
ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยรวบรวมได้ขนาดนี้นะ
เยอะ เยอะเยอะเยอะแล้วก็มีรุ่นเด็กๆอย่างเช่น
อ่า
อาจารย์ลูกเปียวแล้วก็มีอย่างวันดา
อ่า อ่าน้องวันดาอ่า
ใจมาใช่ไหมครับแล้วก็มีน้องๆอีกหลายคน
อ่า อ่าฮะมีทั้งร่วมรุ่นตั้งแต่รุ่นแปดสิบจนถึงแบบยี่สิบกว่าเลยนะเด็กๆอ๋อ
ยี่สิบกว่าเด็กๆสุดก็ยี่สิบสามเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นลูกของน้องที่เขาเพิ่งจบ
อ่า อ่าแล้วประสบความสำเร็จ
จบการศึกษาใช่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 
ดีมากด้วยนะเด็กรุ่นใหม่
อ่ะ
ก็แบบให้พี่พาไปชมงานหน่อยดีไหม
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ว่าพี่ชมพี่ไงแสดงงานด้วยใช่ไหมของพี่ด้วย
มีมีงานพี่อยู่ชิ้นนี้
อ่า อ่าเดี๋ยวพี่พาไปชมงานพี่เลย
ได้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 เชิญเลยครับเชิญ
งาน
อันนี้
อ่า
อันนี้เป็นงานพี่
อ๋อเป็นดิจิตอลหรือว่าเป็นอะไรฮะ
อ่าเป็นดิจิตอลแต่ว่าเป็น
อ๋อดิจิตอลปริ้น
พิมพ์พิมพ์ลงกระดาษอวากามิ
อ๋อ
เป็นเป็นงานกระดาษญี่ปุ่น
อ่าฮะฮะ
มันมีขอบอยู่แล้วก็เป็นงาน reflection เป็นอะไรพวกนี้
อ่าครับ
อาจารย์สวัสดีครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
อ่าดาวดีครับ อ่ะ อาจารย์เชิญครับ เข้ากล้องหน่อยครับ <laughs> อ๋อ
งาน
อ่า
งานเนี่ยพอพอปริ้นแล้วคุณสมบัติของกระดาษมันจะดูดสีเหมือนสีน้ำ
ครับ อ่า
เป็นงานที่พี่ไปเที่ยวประเทศจีนมา
อ่า
จะเดินข้ามน้ำเนี่ยน้ำต้นไม้ตัวนี้มันตายทั้งต้นอยู่ใต้น้ำ
ครับ อ๋อ จิ๋วใจโกป่ะพี่จิ๋วใจโกอ่า
แสงมันสดใช่ใช่ทะเลทะเลทะเลมังกรเหลืองเนี่ยทะเลสาบมังกรเหลืองเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
เป็นงานเก่าเพราะว่า
อ่า
พอทำปตทแล้วมันไม่มีไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็พยายามทำสนุกสนุกไปทดลองวัสดุ
อ่าอ่า แต่ยังมีมีทำงานอยู่เนาะ ครับครับ เออ
งานพี่งานพี่ก็เป็นถุงขยะสีดำเคยเห็นไหม
อ๋อฮะฮะ
ถุงถุงพลาสติกสีดำยับยับอ่ะ
เคยเคยเห็นเคยเห็น
อ่าอ่านั่นน่ะนั่น
อ๋อ
นั่นน่ะนั่นน่ะไปงานเพจเลย
หรือเป็นเป็น fitting ใช่ไหม
สองเมตรชิ้นใหญ่มากเลย
อืมอ๋อ
อยู่ในหอศิลป์มหาลัยศิลปากรที่ที่
อ๋อครับครับเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆอ๋อครับ
สนามจันทร์ก็มี อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ก็มีงาน มีงานของ นบ
อ๋อ
นพพีระ นพพีระโบสี
ฮะ
โบนพพีระโบสีนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เขาเขียนการ์ตูนเออ
พี่แบบ เคยเห็นในเฟซพี่เขา
เออเออเนี่ย
ทำ digital painting ใช่ไหมฮะสวัสดีครับพี่เชิญหน่อยครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยนี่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 เออ
นี่พี่ทำดิจิตอลมาก่อนหรือเปล่าทำในดิจิตอลแล้วก็มา
ใช่ครับใช่ครับ
paint อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อผมเคยเห็นคุณ
งานผมจะเป็นการ์ตูนล้อที่
อ่าอ่า
caricature ครับ
อ่าอ่าอ่าอืมน่าน่าสนใจครับ
แล้วก็ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ฝรั่งจะรู้จักครับ
ครับครับ
คนไทยไม่ค่อย
อ๋อแต่ผมเห็นในเฟซผมเป็นเพื่อนพี่ในเฟซ
ทีนี้ก็เลยก็เลยเอามาเป็นแบบว่าทำเป็น physical ดู
อ่า ครับครับดีครับ
แล้วเดี๋ยวจะเล่นแสดงเดี่ยวแล้ว
ไม่ อ่าไม่จำเป็นต้องเป็น เหมือนจริงนะแต่ว่าอันนี้ดูมันมี character อะไรน่าสนใจกว่านะ
ใช่
จะแสดงเดี่ยวที่ไหนฮะ
ยังยังไม่รู้ครับกำลังคุยอยู่กำลังคุยอยู่
อ๋อมีคิดไว้คิดไว้ใช่ไหมอ๋อครับครับได้มีรูปดาลีใช่ไหมอืม อ่ามีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมฮะ
อ๋อไม่ก็แค่แค่ดาลีในยุคนั้นก็คือไอคอนของเขาก็เป็นแบบนาฬิกาเหลวใช่ไหม
อ๋อครับ
ทีพอยุคนี้เนี่ย
อืม
มันนาฬิกามันก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบ
อืมอ๋อ
iWatch เงี้ย
อ๋อ
เหลวเงี้ยมันก็
ลืมดึงเรื่องยุคสมัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็ ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ตูนล้อปกติทั่วไปแต่เป็นการ์ตูนล้อที่ใส่ไอเดียอะไรลงไป
ครับ ครับครับ
ทุกชิ้น
ดีครับอ่าขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม
ครับ
ครับ
มีสีสันมากครับ
อ่า
ฝีมือจัดจ้าน
จัดจ้าน
ตัวตึงหลายคนมากสุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดเออตัวตึงได้ครับทีนี้ไหมโอ้ย
ผมเชนนี่ครับ ครับ เป็น woodcut ครับ
อ๋อ
มี Facebook Live อ่ะ
ฮะ แนะ แนะนำหน่อยอันนี้รายงาน
อันนี้เป็น ภาพแกะไม้ของเมืองอ่าดารัมซาลาที่อินเดียตอนไปหาท่านดาไลลามะฮะ
อ๋อ อ๋อ อื
ครับก็เป็นเทคนิค
ม
woodcut ขาวดำครับ
อ่าฮะ
กับทีแกะที่มันมีหลากหลายหน่อย
อ่าแต่ว่าอันนี้ดูเหมือนไม่ไม่ได้เหมือนจริงเหมือนชุดอื่นๆใช่ไหมเออน่าน่าสนใจดีนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับปลดปล่อยฮะ
อ่า
ชุดอื่นมันกดดันครับแกะเล็ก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 อะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่อืม
ครับ
ดีดีดี
ดูให้แกะมันสนุกหน่อยครับพี่
อ่าอ่าอ่าดีมันเป็นการขับเคลื่อน
ครับ ครับ
พัฒนางานไปเรื่อยๆเนาะ
รอรอวันรอคืนนะฮะ
แหมโอ้โหขอบคุณมากแม่
แล้ว นานๆจะเจอตัวจริง
<laughs> อย่าแซวบ่อย เดี๋ยวออกรายการแล้วชมบ่อยไม่ดี
<laughs> ครับผม ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณมากครับพี่
ได้ได้เดี๋ยวไปถามคนอื่นต่อ
ครับ ได้ครับ
มาครับ งานพี่อยู่ไหนอ่ะ
ผมวิ่งสอบทั้งเดือนเลยวิ่งวิ่งเป็นลิงเลยเพราะว่า
ตรงที่ ที่แกแค่หนมครกอยู่
สอบวันเว้นวันอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
สอบสิบห้าวัน
เอางานใกล้ๆเนี่ยของพี่เบี้ยวอยู่ไหนอ่ะ
วิชาเฉพาะ
เอาพี่เบี้ยวมาคุยให้ผมฟังหน่อยดิ
วิ่งทั่วกรุงเทพเลยครับ
แล้วเป็นยังไงอ่ะ เป็นชุดม้าอยู่ อ่า
เขียนเรื่อยเปื่อย
อ๋อเขียนเรื่อยเปื่อยเป็นชุดเรื่อยเปื่อย ผ่อนคลายสบายใจอะนะ
อ่า
อืม เขียนม้า
เน้นเน้นเฟรมเฟรมสวย
อ่าพี่ติดใจอะไรกับม้าวะ
ก็
ชอบเขียนม้าเนี่ย
มันเป็นมันเป็นตัวเราอะ
อ่าเกิด
แทนที่จะเขียนถ้าเขียนคนมันมันน่ากลัว
เกิดปีม้าไหมหรืออ๋อมีความรู้สึกอะไรกับม้าถึงชอบเขียนม้าอันนี้ถามจริงๆเขาเป็นสื่ออืม
เหมือน ไม่ไม่ มันแค่แค่เป็นสื่อเฉยๆบอกว่า เออมันเป็นชีวิตอ่ะ
อ่า
มันเป็นชีวิต ไม่ใช่ชีวิตเฉพาะเรานะ
อ่า
ชีวิตของคนปกตินี่แหละ
อืมครับอ๋อ แต่ลีลาไม่ธรรมดาไงลักษณะลีลาการ
อ่าก็พยายามสร้าง dynamic ในในตัวงาน
รูปทรงอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เป็นงานต่อเนื่องมาจากชุดที่เคยทำมา
ใช่
อันนี้ปีไหนฮะเนี่ยงานปีไหนเนี่ย
เพิ่งเขียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
อ๋อโอ้โหเพื่องานนี้โดยตรงนะพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่า สุขภาพแข็งแรงดีนะพี่ไม่เจอนานผมไม่เจอพี่นานนะ
เอาเบาหวาน
อ๋อเบาหวานกิน
เอาเอาไหมเบาหวานเอาไหม
ก็อยากกินกันนะเบาหวาน
<laughs>
โอเคครับผมมากครับพี่
เออโอเค
อ่ะพี่ฤทธิ์ว่างยังอ่ะ ว่างยังอ่ะงานอยู่ไหนเนี่ย
งานอยู่ชั้นล่าง
ชั้นล่างเลยเหรอ
เออเออ
เอาแล้วเป็นไงอ่ะมาเอาพูดอย่างนี้แล้วกันอ่ะมาบรรยากาศเจอเพื่อนฝูงเป็นไงบ้างเนี่ย
อ๋อเหมือนงานเอ่อเขาเรียกอะไร
งานปาร์ตี้เฟชชี่จิตกรรม
งานเอ่อเจอกันของอ่าตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่ก็ของคณะจิตรกรรมแล้วก็เหมือนเราได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องอะนะ
อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
มี สนุกมีความสุขมีการรวบรวมอ่าอ่า บรรดาเหล่าศิลปินทั้งหลายแหล่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาเจอกันแล้วก็ได้มาเห็นงานไองานนะเรื่องธรรมดาเพราะทุกคนจะรู้จักงานของแต่ละคนอยู่แล้วแต่การได้มาเจอกันเนี่ยมันคือการ
อ่า อ่า อ่าอ่าฮะ
เอ่อเรียกมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาเสวนากัน แนะนำช่วยเหลือหรือเรา
อ๋อนึกว่าให้ยืมตังค์
เอ่อให้ยืมตังค์ไม่ให้หรอก
<laughs>
<laughs> ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแนะนำช่วยเหลือแนะนำช่องทางหรือการเอ่อ บอก เรื่องดีๆการคอนเน็กกันนะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า
อ่าอ่า
คนเราไม่ได้อยู่ คนเดียวในโลกนี้นะเราต้องมีเพื่อนแล้วก็เพื่อนที่ทำงานเหมือนกันทำงานในสาขาอาชีพเดียวกันนะเป็นเป็นเพื่อนที่จะมาช่วยกันบอกกล่าวแล้วก็แนะนำกันต่อๆได้ว่าเออยังไง
อ่าอ่า อ่า อืม อ่า ไม่งั้นก็
อ่า
ปลีกวิเวกอยู่แต่ในบ้านสตูดิโออะไรอย่างเดียวนะ
อ๋ออยู่ในบ้านไม่ได้เราไม่ใช่ฤาษีชีไพร
อ่า
ถ้าเป็นฤาษีชีไพรเราอาจจะต้องอยู่บ้าน
<laughs> อืม
นะมีเอ่ออะไรดีๆก็บอกกันเนาะแล้วก็คนเราต้องมีเพื่อน
นะ
เพื่อน
แล้วพี่มีอะไรดีๆที่จะนำเสนออีกไหมในอนาคตเนี่ยมีอะไรไหม
นะ อะไรดีๆเหรอ
เล่าให้ฟังหน่อยไหมมีโปรเจกต์อะไรไหม
โอ้เยอะแยะเลยโปรเจกต์ของพี่ก็เดี๋ยวกำลังจะมีโครงการที่ช่วยเหลือคนตาบอดของโรงเรียนสอน
อ่า อ๋อ
ของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ
อ่าอ่า
อันนั้นเป็นโปรเจกต์ที่จะพยายามจะหา หาเพื่อค้นหาเพชรเพชรก็คือความสามารถของบรรดาคนตาบอดทั้งหลายเนี่ยเราเราเอาความรู้เข้าไปให้เขาในเนื้อในแง่ของงานศิลปะหรือไปจะให้เขาเป็นศิลปิน
อ่า อ่า
หรือจะให้เขาเป็นนักออกแบบได้หมดเพราะว่าเขาเขาปั้นได้
เขาทำเขาโดยมากเขาปั้นเนอะผมก็เคยเห็นงานเขาน่าสนใจมากนะ
เขาปั้นได้อ่าปั้น แล้วที่จริงเขาปั้นได้เขาทำสามมิติได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไม่ว่าจะปั้นถ้วยกาแฟแจกันชานชามหรืออะไรนอกกงหน้ากากหรือจะเป็นงานศิลปะเนี่ยเขาทำได้
มีทักษะ
ก็เลยเนี่ยมีเป็นโครงการนี้จะทำเป็นปีนะทำให้
ครับ
หาเพชรในตมที่จะเอามา
อ๋อ
เจียระไนให้เขาได้มีอาชีพนะแล้วก็มีสมาคมคนตาบอดอีกอีกอีกทีมหนึ่งซึ่งกำลังทำอยู่แต่จริงๆงานเยอะไม่รู้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะพี่
อ่า อ่า เออเอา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 เยี่ยมเลยพี่
เออเป็นคนที่ชอบทำงาน
อ่า
อยู่อยู่เฉยๆไม่ค่อยเป็นหรอก
ชวน แล้วก็ชวนผมไปเที่ยวด้วยนะ
ได้
อาจารย์ ดีใจที่ได้เจอครับอาจารย์มางานนี้มาเลย
เช่นกันดีใจเหมือนกันดีใจได้เจอทุกคนครับ
ครับครับ ครับ ครับครับวันนี้อาจารย์มาแสดงด้วยชิ้นหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วก็ไอเดียความคิดอันนี้เป็นยังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ยมันกึ่ง abstract นะฮะ มีนกมีอะไรเงี้ยพี่อาจารย์
ดูออกนะ
<laughs> คือทางบ้านนะดูไม่ออกนะอาจารย์
ฮะ
ก็เลยอยากจะอ่ะสมมุติว่าศิลปินคิดอะไรทำไมเน้น
ก็
space อย่างนี้มีเรื่องนกเรื่องอะไรเงี้ยเพราะชุดก่อนอาจารย์ทำเกี่ยวบ้านใช่ไหม
ทำต่อมาจากอันนั้นเหรอครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย
อ่าฮะ
อายุมากขึ้น
ครับ
ก็คิดถึงทางเดินชีวิต
อ่า
นะฮะแล้วก็เชื่อว่า วันทางเดินชีวิตเนี่ย ต่อมาจากบนประสบการณ์
อืม
มันเป็นทางเราอยากได้หลักการ
เหมือนทางม้าลายหรือเปล่าฮะ <laughs> ผมแซวเล่น
เออ ก็ได้ฮะมันเป็นทางม้าลายนั่นแหละ แต่เป็นทางม้าลายที่เราลองคิดดูว่าเวลาเราข้ามทางม้าลาย
<laughs> ครับ
เออมันก็จะเป็นทางตรง
อ่า
ทางที่ชัดเจน
ครับ
ทางที่มันเราก็คิดถึงเป็น abstract หน่อยเป็นหลักการ
อืมอืม
เป็นความเชื่อ
ครับ
นะเป็นอะไรที่เราสามารถยึดได้ในการดำรงชีวิต
อืม
นี้พัฒนาจากบ้านตอนหลังมาคิดว่า
อ่า
เอาเอาว่าไม่รู้จะดีกับ คนทั่วไปหรือเปล่าแต่สำหรับเราเราดีเพราะเราเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ อืม
โลงก็เป็นบ้าน
อืม
หลังหนึ่งของชีวิตคน
ครับ
สักวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่ในโลง
อ่า
เรามองในแง่ทัศนคติด้านบวก
ครับ
ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาในชีวิต
อ่าอ่า
เอ่อ วันหนึ่งเราก็ต้องเจอกันทุกคน
อ่า อืมเป็นเป็นการทำความรู้จักกับความตายก่อนจะตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะตัวเองอายุมากขึ้น
อ่า ครับ
แต่ที่ใช้สีทั้งหมดเนี่ย
อ่า
เราใช้โทนสีที่มันเป็นสีดิน
อืม
เอ่อที่มันเป็นเอ่อให้ความรู้สึกสุภาพ
อืมครับ
ไม่ได้โฉงฉางเพราะเราชอบอะไรที่
เป็นธรรมชาติ
มันเรียบง่ายธรรมดา
ครับ
นะฮะแล้วก็ เรือพวกนี้มาจริงๆแล้วก็เห็น
อ่า อ๋อมีหัวกะโหลกเล็กๆอยู่ไหมฮะอาจารย์
ในจิตรกรรม ในจิตรกรรมอีสานนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนหลังเนี่ยเราก็ใช้เอ่อ เอ่อรูปทรงของท้องถิ่นเนี่ยมา
อืม
ผนวกกับงานด้วย
อืมครับ
เอ่อเป็นเรือที่ขนคนไป ไปนรกนั่นแหละ
อ่าครับ
ในความตายนั่นแหละซึ่งมัน
วัฏฏะสงสาร
คติพวกนี้มันก็มีทั้งตะวันตกตะวันออก
ครับ
แล้วก็อาจจะเจอในภาพยนตร์
อืม
เอ่อพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต
ครับ
แต่ก็ศิลปินเนี่ยอยากแสดงออกในความรู้สึกด้านบวก
อ่า
ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ถ้าเรามีหลักการในชีวิตในการดำรงชีวิต
อ่า
เราก็คงผ่านพ้นไป
อืม
ด้วยความสวยงามความดี
ยอมรับ อ่า ครับยอมรับเป็นเรื่องปกติใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ได้ครับอาจารย์ได้สาระเยอะเลยนะ ขอบคุณมาก
เลยไม่ตลกเลย
แม่ดีครับเดี๋ยวเขาไปทำให้ตลกเองแค่นี้ก็ตลกแล้วเนี่ยตุ๊ก
<laughs>
เนี่ยน่ารักดีนะ อืมเนี่ยน่ารักดี แล้วโลงศพก็น่ารักนะอาจารย์
ครับ
คืออาจารย์ชอบการ์ตูนอยู่แล้วมีความเป็นการ์ตูนอยู่แล้ว
งานพัฒนามาจากการ์ตูน
อ่าครับ
เริ่มต้นเลยในปีประมาณ
อ่า
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เริ่มเอาการ์ตูนมาใช้ในการแสดง
ครับอืม
ออก
อืม
เพราะหลังจากจบวิทยานิพนธ์แล้ว
อ่า
ก็กำลังคิดว่าอาจจะเอาเรื่องอะไรใหม่ๆ
อืม
มาทำดี
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อาจจะยังไม่มีใครสนใจการหยิบเอาการ์ตูนมาใช้เป็นแรงบันดาลใจมากนัก
อืมใช่ใช่อ่ายุคนั้นคงแบบว่าไม่ชอบไม่ไม่เน้นการ์ตูนเลยเน้นความจริงจังของวัตถุอะไรเงี้ย
ครับ แต่เราด้วยความที่ตัวเอง
อ่า
ทำเรื่องสัญลักษณ์
อืม
มาตั้งแต่ปริญญาตรี
ครับ
ค้นเรื่องเครื่องหมายสัญลักษณ์มาก็มองว่าการ์ตูนเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
อ่า
เขาก็แทนความดีความงาม
ครับ
พระเอกผู้ร้าย
เปรียบกับ ในยุคสมัยใหม่นี้แบบ
ความขาวความดำ
เด็กรุ่นใหม่เอาการ์ตูนมาเล่นเยอะมากครับ
ใช่ครับ ก็เราก็หยิบการ์ตูนมาแล้วก็พัฒนา
ครับ อืม
กลายเป็นด้วยการหยิบของคนอื่นมาเป็นการออกแบบ
อืม
ด้วยตัวเราเอง
ครับ
ที่มีต่อสื่อ
อืมอ่า
ก็ได้ดีไซน์มาแล้วตัวเองเป็นคนชอบดีไซน์ด้วย
ครับ ครับอืมได้ครับได้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
ประมาณนั้น
มากครับ
ซีนหน่อยเข้าซีนหน่อย ครับ
เอาคุณแม่ด้วยคุณแม่ด้วยอ่ามีสีสัน
ว่า เอ้ยคุยยังหรือว่าถ่ายภาพนิ่งเหรอ
อ่าพี่พี่พี่เกียวพูดเลย พูดอะไรอ่ะ <laughs>
ก็ ตอนนี้ก็เราก็มาขึ้นมาชั้นที่ชั้นเจ็ดเนาะ
อ่าเมื่อกี้เราอยู่ชั้นหนึ่งเนาะ
เราอยู่ชั้นหนึ่งดูนิทรรศการของสมาคมศิษย์เก่าศิลปากรนะครับอันนี้ก็เราขึ้นมาชั้นเจ็ดเนี่ยเพื่อมาแบบเหมือนปาร์ตี้
อ่า อืม ปาร์ตี้ปาร์ตี้
อ่าขอบคุณ
midnight party
อ่าขอบคุณสมาชิกขอบคุณศิลปินที่มามีส่วนร่วมเนาะ
ฮะ ครับใช่
ในการ
ครั้งนี้
ในงานครั้งนี้แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆมาให้เขาเรียกว่า
อ่า
ให้คนนอกจากมหาวิทยาลัยศิลปากรได้ได้ชื่นชมงานศิลปะดีๆ
อืม
ซึ่งนาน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 ปีจะมีเกิดขึ้น
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่งานนี้ใหญ่จริง
ครั้งหนึ่ง ก็ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็เรียนเชิญนะครับว่า มาดูที่ไอคอนสยามเนี่ยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีชั้น เอ็ม นะมีสองชั้นนะครับ
อ่า
ก็อยากให้มาดูงานศิลปะระดับใช้คำว่าระดับประเทศดีกว่าเพราะว่าไม่ใช่แค่มีแค่ผมหรือน้องๆ
สนุกสนุก อ่า อืม
ก็มีศิลปินแห่งชาตินะครับ
อืม
มีศิลปินศิลปธรแล้วก็อีกหลายๆท่าน
อ่า
มีงานหลากหลายมีทั้งเพนติ้งมีทั้งประติมากรรมอื่นๆอีกมากมาย
อืม อ่า
นะครับ
หลานศิลปากรหน่อยพี่
อ่า
ฮะหลานศิลปากรเป็นไงบ้างลูกกินขนมอร่อย
อร่อยไหมลูก
กินขนมไหม
อร่อย
มามาเปิดงานเพื่อมากินขนมโดยตรงใช่ไหมคะ ใครเนี่ยอะตอมกับสแตมจำได้แล้วนะ เป็นไงรู้สึกยังไง
รู้สึกภูมิใจครับ
ลูกหลานศิลปิน อ่า ภูมิใจภูมิใจยังไง
ครับ
ฮะ
งานสวยครับ
ก็เรียนเชิญก็ใครอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆไอคอนสยาม หรือผ่านมาทางเรือใกล้ๆริเวอร์ซิตี้ข้ามจากริเวอร์ซิตี้มา ก็มาดูงานศิลปะดีๆได้นะครับ
ศิลปิน
เฮ้ยถึงเมื่อไหร่อภรุต
ถึงเมื่อไหร่นี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันพี่โทษทีนะสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดเดี๋ยวส่งให้หน่อยสามเอ็ดเหรอพี่สามเอ็ดอ๋อ
ก็ หรือ ถึงสามสิบเอ็ดสิ้นเดือนนี้